คุณสุพรบอกว่าเป็นหนี้บัตรเครดิต3ธนาคารส่งตรงตลอดยื่นซื้อบ้านธอส.พอจะผ่านไหมครับเป็นลูกค้าธอส.ผ่อนห้องชุดอยู่ด้วย คุณสุพรของคุณสุพรคืออย่างนี้ หนี้บัตรเครดิต3ธนาคารส่งตรงตลอดอันดับแรก ให้ข้อมูลอย่างนี้ หนี้ของคุณสุพรที่คุณสุพรมีหนี้3บัตรอ่ะ ถ้าเกิด ใช้ เฉลี่ยวงเงินเท่าไหร่ คูณ 10% นะสมมุติว่าคุณสุพรมีบัตรวงละ 30,000 3 ใบเป็นเงิน 90,000 เต็มวงเงินทั้ง3ใบแล้วคุณสุพรก็ถือว่าค่าจ่ายขั้นต่ำอย่างน้อย 10% ก็คือ 9,000 ผมไม่ถามรายได้คุณสุพรหรอกผมเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ผมแค่ถามว่าไอ้ 9,000 เนี่ย มันเกิน 40% ไหมถ้ารวมผ่อนธอส.อีกหลังนึงอ่ะ มันเกิน 40% ของเงินเดือนคุณไหมถ้าคุณเกินแล้วคุณก็กู้ไม่ได้แล้วแต่ถ้า ภาระหนี้บัตรกับผ่อนธอส.คุณยังไม่เกิน คุณก็กู้ซื้อได้ แต่การที่คุณจะยื่นกู้ธอส.อีกหลังนึง คือพูดง่ายๆคือซื้อการณปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบัน การซื้อบ้านมือสอง การซื้อบ้านมือสอง ไม่ง่ายครับไม่ใช่บ้านมือสองบ้านหลังที่สองโทษทีการซื้อบ้านหลังที่สองไม่ง่ายครับ แบงค์เขาจะถามครับว่า ทำไมคุณถึงต้องซื้อบ้านสองหลังคุณต้องตอบคำถามไม่ได้เขาต้องดูด้วยว่าบ้านหลังที่หนึ่งคุณอยู่ที่ไหนบ้านหลังที่สองคุณที่คุณจะซื้ออยู่ที่ไหนและที่ทำงานคุณอยู่ที่ไหนเขาต้องดูตรงนั้นด้วยนะครับ บ้านหลังที่สองซื้อได้ไหมซื้อได้แต่ไม่ง่ายแค่นั้นแหละครับของคุณสุพร